เฮ้โอเคผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะผมใน map ของ Blox Fruits นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวผล DRAGON นะครับผมแล้วก็ดาบนะครับ Rengoku นะฮะผมดาบนี้นะครับจาก มันชื่อว่าอะไรนะภาษาญี่ปุ่นชื่อเรื่องญี่ปุ่นจำไม่ได้เอาเป็นว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Demon Slayer นะครับก็ดาบนี้นะครับเป็นเสาหลักไฟนะฮะอันนี้คือจริงๆเลยนะคือไม่จริงๆเลยทุกคนก็เพราะว่าดาบเนี่ยมันมีเนี่ยครับเป็นรูปไฟอยู่สัญลักษณ์ไฟตรงนี้ครับผมเป็นเหมือนไฟด้วยนะตรงนี้นะครับคือผมคิดว่าผู้สร้างน่าจะอินนะฮะนะครับผมขอไม่ spoil แล้วกันนะฮะน่าจะรู้กันบ้างแหละในครั้งนี้นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวดาบแล้วก็ผล DRAGON นะครับผมซึ่งเราต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีผู้สนับสนุนใจดีนะครับผมแหมไม่ใช่ใครครับคชานะครับพอดีว่าผมบอกว่าคชาผมอะไม่มี Robux เลยแล้วไม่รู้จะซื้อที่ไหนมันก็เลยบอกว่าเนี่ยให้เลยให้มา 5,000 ผมก็โอ้ยขอบใจมากเลยเนี่ยเป็นเพื่อนที่สุดยอดมากเลยนะอย่าลืมกด sub พี่คชานะผมรอดูคลิปพี่ ผมรอดูคลิปพี่คชาทุกวันเลยนะครับผมเข้าไปดูทุกวันเลยแบบก็โอเคครับผมก็ซื้อผลมังกรมาแล้วนะครับในราคาน่าจะ เดี๋ยวผมขอคุยก่อนนะครับผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะ กิฟต์ เนี่ยครับผม 2,600 ครับคือไม่โคตรแพงเลยนะผมสำหรับผลมังกรเนี่ยปัจจุบันผมใช้บนแสงอยู่นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นผลมังกรเพราะว่าผมซื้อไปแล้วนะครับผมแล้วก็ confirm ไปและเขาให้มา 5,000 ผมไม่ได้แค่นั้นนะครับผมก็ไปซื้อผลสติงมาด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณพี่คชาตรงนี้ด้วยโอ้โห พี่คชาใจดีนะจริงก็โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ reset ตัวละครนะครับแล้วเราจะไปที่เกาะทาง Frost Mountain แล้วกันนะครับผมเป็นเกาะใหม่นี่เลยก็รีวิวไปแล้วนะแต่2คลิปที่แล้วก็คงจะรู้แล้วมีมอนอะไรบ้างครับเวลเท่าไหร่นะ3,350 กับ 1,375 ป่ะ ใช่ครับผมสองตัวนี้นะครับมี2กองนะครับมี2 loop มี loop นี้กับ loop นู้นนะครับผม loop นี้จะมีฮาคินะครับต่อให้ใส่ฮาคิต่อให้เป็นผลโลเกียอะไรก็แล้วก็โดนหมดนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวขอ รีวิวอะไรก่อนดี โอเคก่อนจะรีวิวนะครับใครที่ไม่กดไลค์ฝากกดไลค์คนหนึ่งทีกันด้วยนะครับถ้าไม่กดผมคนยิงด้วยนะครับโอ้โหเนี่ยครับนั่งฟาร์มมาอันนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ฟาร์มคนเดียวนะครับมีน้องนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ฟึมอย่างนี้เลยนะครับวิธีฟาร์มง่ายๆนะครับก็ให้เพื่อนน่ะใครก็ได้นะครับผมอย่างเช่นผมได้น้องคนนี้มานะครับเขามาช่วยผมในการทำให้ monster นั้นมันซากนะครับและให้ผมลาดนั่นเองนะครับเขาก็เดินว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 นไปเรื่อยวนไปเรื่อยผมก็ ไปลาดเขาเรื่อยๆก็คือกด skill Z Z Z ไปเรื่อยๆถ้าถามว่าทำไมพี่ไม่ได้ candy เพราะว่าเลเวลของ monster นะครับกับผมเนี่ยมันต่างกันแล้วนะครับผมนั่นหมายความว่าผมเนี่ยไม่สามารถฟาร์มกับไอ้ monster พวกนี้ได้แล้วนะครับผมสิ่งที่ผมจะได้ candy อย่างเดียวก็คือการที่ผมต้องไปฆ่าบอสนะครับทุกคนครับผมก็เนี่ยครับผมก็ลาดลาดลาดไปเรื่อยก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมฟาร์มไปครบแล้วนะครับทั้งหมดนะครับผม5 skill นะครับผมจริงๆผมไม่อยากรวมตอนแปลงร่างด้วยแต่ว่ารวมไปเลยแล้วกัน skill เนี้ยมันมี 1 2 3 4 5 แล้วก็มี skill ตอนแปลงร่าง 6 7 8 นะครับผมมีทั้งหมด8 skill นะตัวนี้นะครับ8 skill ของผลปีศาจตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามา รีวิวผลปีศาจ Dragon กันก่อนเลยดีกว่า ผลนี้นะครับเป็นผล โซออนนะครับผมโอเคเรามาที่ skill หนึ่งก่อนเลย เราจะสู้กับใครดีเอาเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะไม่ได้ใส่ชุด buff หรืออะไรนะครับ stat ของผมตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ตอนแรกอะที่ผมฟาร์ม Blox Fruits อะผมใช้เท่านี้เลยนะครับผมก็คือตัน3นะครับมีรี defense แล้วก็ Blox Fruits ตันนะครับผมประมาณนี้ก็เอาไว้ลาดนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขอใส่ฮาคิด้วยนะครับผมใส่แว่นด้วย ก็มาที่ skill หนึ่งเลยนะครับอ่ะอธิบายก่อนนะครับไอข้างบนมิเตอร์นั่นคืออะไรนะครับมิเตอร์ข้างบนนั่นคือพลังงานนะครับผมเวลาเราแปลงร่างเป็นมังกรมันจะลดลงนะครับถ้ากลับมาเป็นร่างมนุษย์ปกตินะครับไอค่าพลังงานเนี่ยมันก็จะเต็มมันจะค่อยๆ cooldown เต็มนะครับผมอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาที่ skill หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ skill หนึ่งนะครับเป็น skill ที่เหมือนจะปล่อยไปข้างหน้านะครับผมนี่เขาจะชาร์จไฟประมาณนี้นะเห็นนะ แล้วก็ปล่อย นะครับผมปล่อยเป็นเหมือนพลังขึ้นเต่าเลยก็คือปล่อยไปเลย ซึ่งเอฟเฟกต์การปล่อยเนี่ยมันโคตรเท่เลยทุกคนมันแบบมันแรงรุนแรงแรงมากครับ เนี่ยนะครับส่วน damage นะครับตอนนี้นะครับผม blox fruits ผมประมาณ 1,450 ใช่ไหม ก็มันจะค่อนข้างแรงนะครับผมประมาณ 2,000 กว่าๆเลยนะครับเนี่ยบอกเลยว่าแรงมากแรงแบบแรงจัดๆอ่ะ ประมาณนี้ครับ 2,000 นะครับ นี่คือ skill 1นะครับ skill 1ตอนเป็นร่างมนุษย์ โอเค ต่อมา skill 2ครับผม Dragonic Crown จะเป็นการจับลากนะครับ damage ก็เวลาเรา ลากไปเนี่ย ถ้าไปชนอะไรเนี่ย มันก็จะระเบิดเลย ซึ่งถ้าตอนระเบิดเนี่ย มันก็จะมีเป็นติด burn ด้วยสถานะไหม้นะครับ ก็คือไอตัวมอนเนี่ย มันก็จะเหมือนแบบ ติด burn นะครับ มันจะไหม้ไปในตัวครับ มันจะไหม้ไปเรื่อยเดี๋ยวผมให้ดูครับ แล้วผมให้ดูวะเห็นไหมมันจะไหม้นะครับ มันก็จะลดร้อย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 ก็ถือว่าดีครับ skill นี้แต่ว่า มันบังคับทิศทางไม่ได้นะ เวลาเราจับไปแล้วคือมันจะเลยไปเลยนะครับผมมันจะเลยไปเลย สมมุติว่าถ้าเกิดเราแบบว่า ดึงแล้วลงน้ำมันบังคับไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมพยายามหันหน้าหันอะไรนะแต่มัน ไม่สามารถทำได้ ก็ skill 2มีประมาณนี้ครับ ถ้าเราพุ่งไปเนี่ยไม่ชนอะไรเลย มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็จะมีจุดสิ้นสุดแหละ นะฮะมันก็จะระเบิด ตัวนี้ยังไงก็ตายนะแต่เราโจมตีไปเลยแล้วกัน เอ๊ะ เขาปรับใหม่ทุกคน อันนี้ผมสาบานได้เลยครับทุกคนครับ ผมนั่งฟาร์มอันนี้อ่ะจริงๆมันไม่ใช่คลิปนี้ด้วยนะครับ ผมฟาร์ม Dark Step ทุกคน ผมฟาร์ม Dark Step ครับ ผมนั่งฟาร์มไปเรื่อยๆๆผมไม่ได้ candy เลย จากมอนตัวนี้นะ จากมอนตัวนี้นะทุกคน ไม่ได้เลยครับ แต่พอทำไมถึงได้อ่ะ เอาแล้วครับผมทุกคนครับ ปริศนาครั้งใหญ่มาแล้วปล่อยมันไปเอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะฟาร์มกับไอ้พวก Arctic Warrior นี่ได้แล้วแต่น่าจะ rate drop น้อยนะครับหมายถึงประมาณว่า 10 ตัวอาจจะได้สัก 4-5 ตัวอะไรประมาณนี้ หรือว่าสัก 3-4 ตัวประมาณนั้นนะครับ โอเคเราปล่อยมันไป skill C นะครับผมเป็น skill ที่ผมบอกเลยว่าเป็น skill โคตรเท่ และก็สำหรับผมคือดี ประมาณนี้ โอเคครับผมกด skill ค้างนะครับ skill นี้ต้องกดค้างนะครับ ถ้าไม่กดค้างจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นประทัดที่แบบแปะแล้วก็จบไปเลย ซึ่งถามว่าถ้ากดค้างมันจะเกิดอะไรขึ้น กดค้างจะเกิดแบบนี้ครับ ใช่ครับผมแม่งรัวมากๆครับรัวแบบรัวโคตรๆเลยผมชอบมากนะครับสำหรับ skill นี้ตอนที่เป็นร่างปกติบอกเลยว่า skill นี้โคตรดีนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะเดี๋ยวให้ดูครับสมมติว่าถ้าผมโจมตีเนี่ย มันจะกระเด็นไปมันจะไม่สามารถอยู่ตรงกลางได้นะครับแปลว่าถ้าสมมติว่าอยากจะผลักเขาลงน้ำอะไรเงี้ยคิดว่าตอนที่โดน skill C เนี่ยน่าจะกด R teleport ได้อยู่เป็นเรื่องปกตินะน่าจะประมาณนั้น ถ้าถามว่าเป็นยังไงเราลองดูอีกทีครับ เห็นนะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นี้ skill นี้ที่มันไม่ค่อยแรงเพราะว่า มันเป็นเม็ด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 รัวๆนะครับถ้ามันแรงเกินไปมันจะโกงนะครับ จริงๆมันใส่ของ buff ได้แหละ ขอลองดูใกล้ๆนะทุกคน ขอ100นะครับ โอเคเอาเป็นว่า skill นี้แม่งแรงแล้วก็ดีแล้วก็เท่ด้วยเอาเป็นว่าคือ whatever ครับดีสุดๆเลย skill นี้ต่อไป skill F บ้างดีกว่า skill F เป็นมังกรครับ ปีกมังกรบินอันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่บินนะครับทุกคนถ้าเกิดล่อนลงมันก็จะแบบว่าไม่กระพือแต่ถ้าเกิดบินขึ้นอันนี้คือสมจริงมากนะครับบินขึ้นก็จะกระพือถ้าล่อนลงก็จะไม่กระพือก็อยู่ตรงกลางก็จะค่อยๆแบบกระพือนิดหน่อยต่อไปครับผม transform กด V ครับผมค่ามันตอนนี้อยู่ที่350บอกเลยว่าฟาร์มโคตรหนักคือช่วงประมาณสัก345เนี่ยฟาร์มเริ่มยากแล้วนะครับผมถ้าไม่มีคนทำ ซากมอนให้ด้วยบอกเลยว่านานนะครับโอเคมาครับผมกด V เลยครับ เราจะเป็นร่างมังกรแบบนี้นะครับทุกคนครับ ทุกคนเห็นไหมอันนี้มังกรผมเป็นสีนี้เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับแต่ว่าตอนนี้เอานี้ก่อน นะครับผมสำหรับร่างนี้นะครับตัวค่า พลังงานมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับค่ามิเตอร์จะลดไปนิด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 แต่ถ้าเกิดเรากด V อีกครั้งหนึ่ง ร่างเราจะกลับมาแล้วมิเตอร์มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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 ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเราโจมตีเนี่ย ไม่เพิ่มนะครับผมคิดว่าไม่เพิ่ม นะครับต่อให้เราโจมตีอะไรไปยังไงคือค่ามิเตอร์มันก็ยังคง cooldown เท่าเดิมนะครับผมอันนี้คงเข้าใจหมายที่ผมพูดใช่ไหม skill V คือการแปลงร่างนะครับเป็นร่างนี้นะครับผมต่อให้ผมโดนตีก็น่าจะโดนน่าจะเป็น damage อยู่ใช่ไหมโอเคลองดูสิอ่ะ ตีผมดิ ก็น่าจะคงเป็น damage อยู่นะครับ ยังเป็น damage อยู่เห็นว่ายังโดนอยู่นะครับถ้าเกิดเราโดนนะฮะโอเคมังกรมันก็จะบินแบบค่อนข้างประหลาดนิดนึงคือแบบ อันนี้คือบินหรือเดินอะถ้าเกิดมึงลงไปกับพื้นนี่คือคิดว่ามึงเดินนะเนี่ยนะครับผมก็คือมังกรนะครับผมโอเคถ้าที่สีผมเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งโอเคเรามาคุย skill หนึ่งกันเลย skill หนึ่งนะครับผมมันจะชาร์จที่ปากนะครับแล้วก็ปล่อยลงไปอย่างนี้นะครับ ขอบ ถามว่ามันคล้ายๆมันแตกต่างจากเดิมไหมมันก็ค่อนข้างแตกต่างจากเดิมนิดหน่อยนะครับแต่มันไม่ได้มากนะครับการเล็ง skill ค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill หนึ่งนะครับต่อไป skill 2นะครับมันจะเป็นแบบนี้ผมบอกเลยว่ามันก็เท่อยู่เหมือนกัน มันจะดึง3ตัวดึงทุกตัวที่อยู่ข้างหน้าเราอะไปข้างหน้าบอกเลยว่ามันโคตรเท่โอเคทุกคนผมต้องใช้ skill C ละ skill C ผมบอกเลยว่ามันโคตรอลังการมากครับทุกคนผมสาบานเลยว่าผลเนี้ยผมจะต้องทำให้มัน max mastery ให้ได้แน่ๆเพราะว่าแม่งโคตรเท่เลยทุกคนอันนี้คือทั้งหมดนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก แหมบอกเลยว่าดีมากๆแหมผมชอบจริงๆนะ candy เนี่ยการที่ candy มันกลับมาอีกรอบเนี่ยผมดีใจมากเลยโอเคเดี๋ยวผมขอคุยเรื่อง candy ก่อนตรงช่วงนี้นะครับมันจะไม่เกี่ยวกับตัวรีวิวสักเท่าไหร่แต่ผมจะขออธิบายนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมทุกคนครับของคลิปวันแรกที่อัปเดตพูดแบบนี้ก่อนวันแรกที่อัปเดตนะครับการที่เราจะได้ candy เนี่ยเราจะต้องสู้กับ monster หรือว่าบอสที่เลเวลพอๆกับเราไม่ต่ำกว่า50เลเวลซึ่งตอนนี้ผมเลเวล 1450 นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อวานผมฟาร์มเนี่ยผมจะไม่ได้ candy เลยถ้าผมไม่ตีบอสใช่ครับทุกคนครับผมไม่ได้ candy เลยผมฟาร์มไอตัว Dark Step เนี่ยผมฟาร์มไปเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ candy เลยทุกคนแต่วันนี้นะครับผมทุกคนครับคิดว่าน่าจะปรับแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะมีคนไปบอกแล้วเพราะว่าเฮ้ยเอาจริงเหรอถ้า monster level ต่ำกว่ามึง50เนี่ยคือมึงไม่ได้ candy เนี่ยคือมึงโอเคเหรออะไรเงี้ยคือมันก็ฟาร์มยากใช่ไหมทุกคนหมายความว่าผมต้องตีบอสอย่างเดียว develop ก็คงคิดว่าเออว่ะถ้าแบบว่าอย่างนี้มันก็คงได้ยากเนาะอะไรอย่างงี้ก็คิดว่าปรับไปแล้วกันสักอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ตอนนี้ก็สามารถได้ candy แล้วสำหรับคนที่เวลตันก็ยังฟาร์มเกาะใหม่ได้นะครับผมฟาร์มบอสได้คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วนะครับผมอ่ะช่วง candy จบประมาณนี้มาการที่เราจะเปลี่ยนสีมังกรได้มาแล้วครับผมทุกคนครับการที่เราจะเปลี่ยนสีมังกรได้นั้นเราจำเป็นต้องมีค่า mastery ที่เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเช่นตอนนี้ผม351 351เนี่ยผมสามารถเปลี่ยนได้กี่สีนะครับให้ทุกคนนั้นมาหลังเกาะนะครับผมนะครับมาหลังเกาะนะครับแล้วคุณจะเห็นวงแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือ สีเขียวนะครับผมทุกคนครับอันนี้คือสีเขียวนะครับต่อมาสีนี้นะครับ blue แล้วก็ถ้าเกิดเราลงนี่ครับสีแดงมังกร นะครับผมแล้วก็สีส้ม นะต่อมาสีอ๋อ purple purple อุ๊บอ๋อ violet นะครับแล้วก็ฟึบนี่ brown สี brown แล้วก็ yellow นะครับสำหรับ yellow เนี่ยผมต้องมีค่า mastery ทั้งหมด400นะครับผมถึงจะเปลี่ยนได้แล้วก็สีขาวนะครับผมต้องมี500นะครับผมทุกคนและสีดำ คุณจำเป็นต้องมีค่า mastery 600นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ทุกสีนะคุณต้องฟาร์มให้ได้600 mastery ถ้าเกิดคุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็ตามนั้นครับผมทุกคนครับเนี่ยฟาร์มไปอยากได้เท่าไหร่ก็ฟาร์มไปถามว่ามันเปลี่ยนจริงไหมมันเปลี่ยนจริงๆนะครับทุกคนครับสมมุติว่าตอนนี้ผมเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมอันเมื่อกี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีแดงมังกรก็จะเป็นสีแดงนะครับ ปึ้มเห็นนะทุกคนอันนี้คือเป็นสิ่งที่ง่ายๆมากเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนสีมังกรมีผลมังกรอะไรอย่างนี้นะครับก็ตามนั้นเลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับ นะจะเป็นสีส้มแต่สีมันเหมือน shit มันเหมือนขี้ไปหน่อยก็ขอเปลี่ยนไม่เอาแล้วกันโอเคเอาเป็นว่าสีบาวแล้วกันนะครับผมสีน้ำตาลน่าจะดีอ่ะมันจะออกดำๆหน่อยผมชอบเนี่ยแต่คือผมก็ไม่ชอบสีน้ำตาลเท่าไหร่นะแต่ว่า มันออกดำๆก็โอเค โอเคครับผมสำหรับผลมังกรก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากก็ฟาร์มข้าม mastery ไปจนได้ skill มา skill ก็ดู OP แต่ผมพูดตามตรงนั้นมันเหมือน Phoenix V2 มากๆเลยนะครับนั่นแหละครับทุกคนครับอันนี้คือผลใหม่แล้วกันนะครับการแปลงร่างที่เปลี่ยน3 skill ด้วยถือว่าดีครับถือว่าดีต่อมาครับผมกลับมาที่ดาบกันดีกว่าครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีวิวเรื่องคร่าวๆกับดาบ skill ไปก่อนแล้วกันนะครับผมที่ผมไม่สามารถรีวิวได้เพราะว่าค่าซอสผมอยู่ที่1นะครับแล้วผมขี้เกียจบินไปนู่นเพื่อ reset นะครับเพราะว่าผมมีค่า fragment เยอะมากนะครับสำหรับดาบนะครับผมมันจะมีออร่าเป็นสีแดงนะครับเวลาเราฟันนะครับเห็นไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นไฟนั่นเองนะครับผมเป็นไฟนะครับผมสงสัยว่าทำไมธีมนี้มันเป็นธีมไฟหรือไงครับนะครับ Dark Step กด V ปุ๊บก็เป็นไฟมังกรก็เป็นมังกรไฟนะครับผมอย่างเดียวก็คือผลได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไฟ <laughs> แล้วก็มีน้ำแข็งด้วยโอ้แม่งมาหมดเลยเวลาเรากดฮาคินะครับผมดาบก็จะเป็นออร่าแบบนี้นะครับผมโดยจะเป็นออร่าสีแดงนิดหน่อยนะครับผมการโจมตีจะเหมือนซังไดเหมือนตระกูลซังไดเหมือนตระกูลวาโดเหมือนตระกูลซูซุยนะครับผมนี่จะเป็นการโจมตีแบบว่าฟันฟันหมุนแล้วก็แทง อันนี้จะเป็นการโจมตีแบบปกติ ก็จะมีวงกลมด้วยนะตอนแทงมันเป็นวงกลมด้วยเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ลมอะไรประมาณนี้โอเคต่อไปเรามาดู skill นะครับผม Demon Slayer นะครับก็จะตั้งหน้าเหมือนเดิมเลยแล้วก็ พุ่งเข้าไป แล้วโจมตีรัวๆอันนี้คือ skill หนึ่งใช่ครับ skill หนึ่งมีแค่นี้จริงๆเป็นการโจมตีแบบ one target นะครับ1ตัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีคนมาขวางเนี้ยเราก็จะโดนตัวแรกก่อนนะอันนี้ผมขอแนะนำว่าอย่าให้ไปโดนขวางนะครับต่อมา skill X เลยแล้วกันผมขอไปเร็วๆเลยเนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม skill X ก็คือ การโจมตีวงกว้างนะครับก็คือไปข้างหน้านะครับถามว่ามันโดนกี่ target นะฮะเดี๋ยวเราจะเอารวมๆมาก่อนแล้วกันนะครับลองดูนะ เอาง่ายๆครับ skill เนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับพื้นไฟกองไฟยาว8เมตรอะไรประมาณนั้นถ้าโดนเหยียบก็คือลดเป็นไฟอะนะ ก็คือมันจะลด อันนี้ผมเริ่มงงแล้วว่ามันเป็น damage ที่มึงหรือเป็น damage ที่ตูเนี่ยฮะ อ่ะมันจะโดนด้วยนะมันจะโดนเป็น damage ด้วยแล้วก็จะเป็นกองไฟยาว8เมตรด้วยนะครับผมท่านี้นะครับ Burning Slash โอเคครับผมทุกคนครับผมลืมพูดอะไรไปหรือเปล่า Candy ที่ปรับใหม่ก็พูดแล้วนะครับมังกรก็พูดแล้วนะครับผมDark Step อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำให้ทุกคนได้ดูนะครับประมาณนี้ดาบก็พูดไปแล้วมังกรพูดแล้วนะโอเคสองนี้ก็พูดแล้วดาบวิธีการได้เดี๋ยวพูดก่อนวิธีการได้ดาบนะครับฆ่าไอมอนพวกนี้แหละนะครับผมลืมมอนพวกนี้นะครับจนได้ Hidden Key นะครับผมได้ Hidden Key ที่มันชื่อว่า Hidden Key นะได้ Hidden Key เสร็จก็บินขึ้นมาเลยครับมีคนถามว่าพี่ครับ เลเวลอะไรได้บ้าง เอาจริงๆนะทุกคนคุณสามารถทำได้ทุกเลเวลนะถ้าคุณเลเวล1มานี่คุณให้เพื่อนโจมตีแล้วคุณโจมตีไปเรื่อยๆจนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตายแล้วก็ drop key อะไรคุณก็สามารถแลกได้อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับมันจะคล้ายๆกับตอนที่ผมพาเพื่อนไป ตีบอสโฮดี้เพื่อที่เอา spear เขาเรียกอะไร trident นะครับบอกเลยว่าอันนั้นอ่ะผมทำได้อันนี้ก็น่าจะทำได้เช่นกันนะครับก็ให้ฟาร์มจนได้ hidden key นะครับแล้วก็มานะครับทุกคน นี่มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับจะมีเป็นกล่องนะครับผมสีดำนะครับให้เดินชนเข้าไปเลยนะครับพอเดินชนเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้ดาบนี่ครับผม Rengoku มาเลยนะครับผมดาบนี้นะครับ แต่ว่า mastery เป็น0นะต้องไปนั่งฟาร์มเอาโอเคมีประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมขอประกาศไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะเอาผลมังกรเนี่ยตบบอสทุกตัวที่อยู่ในเกมนี้เลยนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะไปตบไอตัวนั้นได้หรือเปล่ามันชื่อว่าอะไรวะหนวดขาวหนวดขาวที่อยู่มารินฟอร์ดอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะตบได้หรือเปล่าเพราะว่ามันต้อง AFK หาห้องนานพอสมควรเลยเอาเป็นว่าเราจะตบบอสที่พอทำได้แล้วกันทุกตัวนะครับย้ำนะครับทุกตัวในโลกใหม่และโลกเก่าเลยนะครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะจากลาด้วยการตบบอสเช่นกันครับ <laughs> แน่นอนถ้าเกิดไม่ตบบอสไม่ใช่ผมโอเคครับเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ผมใส่แว่นแล้วใช่ไหม อ้าวหายไปเลย เว้ย what the อ๋อ นี่ มังกรเลยดีกว่าทุกคนมังกรเลยดีกว่า โอ้ยแรงมากแล้วเนี่ยทุกคน ไป ไหนไหน เดี๋ยวโหแม่งมองลำบากมากครับทุกคนผมพูดจริงๆนะแม่ง โดนว่าโดนโดนดิโดนโดนดิโดนโดนดิโดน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 ดิโดนดิโดนดิโดนดิ โดนดิ โอ้นี่ผมบอกเลยว่าผมไม่เป็นดาไม่โดน damage อะไรเลยนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันสามารถ combo ได้ มันสามารถ combo กับเผ่ากูลได้ครับทุกคนโอ้ ผมเอาจริงนะผมมองไม่เห็นอะไรนอกจาก ควันนะเนี่ย มานี่ดิ อีเก่งอะฮะเก่งอะฮะ คุซันนะคุซันนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโจมตีโจมตี เอ้ยโอ้โหผมลืมกดค้าง นี่จับลาก ผมบอกเลยว่า easy มากนะบอสตัวนี้ โอ้ยได้แล้วได้แล้วนี่ครับ combo ครับ combo ครับ โบ โบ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 มันได้มา10 candy <laughs> โอเคครับผมสำหรับบอสตัวนี้ผมก็ตบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่น่ามีอะไรละแค่นี้แหละ ผลมังกรนี่เท่เหมือนกันนะแต่ว่าตอนล่างมังกรนี่มันใช้ได้ค่อนข้างสั้นไปหน่อยนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้วิดีโอนี้ครับใครที่ ยังไม่ได้กดไลค์นะผมหรือว่ากด sub นะครับฝากกดคนละหนึ่งทีด้วยให้ได้สัก 3,000 ไลค์เนี่ยผมจะดีใจมากๆเลยนะยังไงก็ถ้ามันเกินก็ดีเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอนี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าโอ้โหผมเพิ่งตื่นนะอาจจะพูดแบบเบลอๆนิดนึงขออภัยด้วยนะครับจริงๆถ้าผมถอดแว่นเนี่ยจะเห็นขอบตาเลยว่าผมเป็นคนนอนเช้ามากช่วงนี้แบบ ต้องดูแลสุขภาพแล้วจริงๆโอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมเหมือนเดิมครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมในวิดีโอหน้าอยากให้เป็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับใครมีอะไรเสริมเกี่ยวกับอัปเดตนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับการฟาร์ม candy อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มหลังไมค์นะครับแล้วก็พวก Dark Step Death Step อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปทำให้แล้วก็สอนวิธีทำให้แล้วก็พวกของตกแต่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีส่วนการสุ่มผลเนี่ยแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม candy มาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มผลให้ทุกคนนั้นได้ดูกันนะครับว่าผมจะดวงดีหรือเปล่าในการสุ่มผลซึ่ง That's it ทุกคนจบละคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย